ครับผมก็กราบสวัสดีเพื่อนชาว Genshin Impact ทุกคนกันด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง ที เอช จี นะครับ วันนี้ก็เป็นวันที่ สิบหก กันยายน สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับ ซึ่งวันเป็นวันที่อบิสได้ทำการรีใหม่กันอีกเช่นเคยนะครับ กันอีกแล้วนะ เมื่อดาวบรรจบตรงนี้นี่เองนะครับผม ซึ่งเดี๋ยวเราจะไปลงกันเลยนะครับผม จะไปดูว่ารอบนี้มอนเปลี่ยนไปหรือเปล่านะครับ อ่ะ มาดูในส่วนนี้นะครับ มาดูตรงส่วนพรแห่งจันทราก่อนเลยนะครับผม อ่ะในส่วนพรแห่งจันทราเอ่อมริบุญมูลเนี่ยนะไม่รู้ผมอ่านถูกหรือเปล่านะครับ ก็หลังจากที่ใช้ท่าไม้ตายนะครับ พลังโจมตีของตัวละครนะครับ ทุกตัวในทีมนะจะเพิ่มขึ้น หกจุดห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ อีกแล้วคล้ายๆกับรอบก่อนเลย แต่ว่ารอบนี้ก็คืออ่ามันจะซ้อนทับได้สูงสุด เจ็ด ครั้งในภายใน สิบห้า วินาทีนะครับผม อ่าแล้วเมื่ออ่าตัวละครใช้ การโจมตีนะครับ หรือว่าถ้าไม่ถ้าถ้าไม่ตายเนี่ยนะครับผมครบซ้อน เจ็ด ครั้งแล้วเนี่ยมันจะปล่อยคลื่นกระแทกนะครับอันนี้ช่วยโจมตีนะครับผมในทุก สอง วินาทีนะ ก็ประมาณนี้นะครับผมสรุปก็คือง่ายๆก็คือมันเพิ่มพลังโจมตี ให้เราอีกเหมือนเดิมนะครับ ช่วยได้เยอะอยู่นะครับผม อ่าทีนี้มอนชั้นเก้าก็ เออไม่มีอะไรเปลี่ยนนะครับ เดี๋ยวผมขอดูก่อนนะครับว่าชั้นสิบชั้นสิบเอ็ดเนี่ยมันเปลี่ยนไปหรือเปล่านะครับ อ่านะมันเปลี่ยนนะครับ ชั้นสิบเอ็ดเปลี่ยนนะ ชั้นสิบสองเปลี่ยนเหมือนกันนะครับ อ่าเดี๋ยวคอยว่ากันนะครับอ่าเรามาดูที่ชั้นเก้าก่อนนะครับผมผมจะเริ่มตั้งแต่ชั้นเก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง แล้วผมจะตัดเป็นคลิปแยกไปนะครับ อ่าชั้นเก้านะครับ เมื่อ กระแสพลังผิดปกตินะครับ ก็สายฟ้าฟาดเหมือนเดิมนะครับ น่าจะเหมือนเดิมนะตรงนี้นะครับผม อ่าเหมือนเดิมเหมือนเดิมไม่มีอะไรเปลี่ยนนะครับ ก็เอ่อ ห้องแรกนะครับสามร้อยวินาทีนะครับ ห้องสอง สามร้อยวินาที ห้องสาม สี่ร้อยยี่สิบวินาทีนะครับเจ็ดนาทีนะครับห้านาทีห้านาทีเจ็ดนาทีนะครับ ทีมเดิมนะครับทีมอ่าทีมชาตินะครับผมก็คือซิงหลิงนะคาซิฮะเบนเน็ตซินจิวนะครับผม ห้องล่างก็จะเป็นโยมิยะนะผมขอโยมิยะไปเล่นบ้างนะครับผม โยมิยะนะแล้วก็เอ่อที่จริงห้องล่างนี่มันต้องเอาตัวโรคไปนี่หว่า อ่ะไม่เป็นไรนะครับ เดี๋ยวเอาจงลี่ไป stun มันก็ได้นะครับผม แล้วก็เอาเอ่อเบนเน็ตเอ้ยไม่ใช่ อ่าจงลี่มานะครับฟิตฟิตอยู่ไหน ฟิตจงลี่โรซาเรียนะครับโรซาเรียไปช่วย buff cri buff อะไรพวกนี้นะครับผม ไปนะครับ โอเคนะครับมาถึงหน้านี้นะครับก็เหมือนเดิมนะครับอย่างที่ผมบอกนะครับก็คือเลือกความเสียหาย skill ธาตุอะไรพวกนี้นะครับอันนี้พลังป้องกันเนี่ยก็ไม่ช่วยอะไรมีเงื่อนไข อันนี้ก็ไม่ช่วยนะครับ เลือกไปเลยนะครับ ผมเพิ่ม skill ธาตุตัวละครขึ้นนะครับ อ่าเข้ามาห้องแรกนะครับ ให้ตั้งสมาธิให้ดีนะครับ ผมแล้วก็พยายามเล็งว่าจะไปทางไหนให้ดีนะครับ ผม อ่า มอนก็จะเข้ามาตรงกลางนะครับ มันเข้ามาตรงกลางนะครับ แล้วก็เอาหัวเป็นเน็ตนะครับ
雲の行く
วันนี้นะครับ เปิด ulti ทุกตัวนะครับ เพราะว่าไอพรแห่งจันทราเนี่ยมันจะเพิ่มอ่าพลังโจมตีนะครับ หลังจากที่เราใช้ ulti ของตัวละครนะครับ ยิ่งนะครับเราใช้บ่อยนะครับยิ่งก็ดีนะครับผม
風よ。
นะให้เรากดใช้ไปเลยครับ เราไม่ต้องกักไว้นะครับ นี่ครับนะครับผม
全力攻撃だ。
ผมก็เอ่อโดนแช่รัวๆนะครับเดี๋ยวผมก็ตีพวกนี้ก่อนก็ได้นะครับผม อ่าโดนนะครับ
もみちが
ไม่เป็นไรนะครับเล่นเรื่อยๆครับใจเย็นเวลาเรามีเยอะนะครับผมเหลือห้านาทีนะครับผม อ่าค่อยๆเล่นไปนะครับอีกสามตัวนะครับอีกจอมเวทนะจอมเวทนะครับผม
みんなは俺が守る。
อ่าไปจัดการจอมเวทก่อนนะครับเพราะว่าไอ้ตัวนี้น่ะมัน อ่าไม่เป็นไรนะครับเพราะว่าไอ้จอมเวทเนี่ยมันจะกวนเราได้หนึ่งนะครับ อ่าไปเดินมาครับ ตีไปเลยนะครับผม อ่านะครับ เวลาเรามีเยอะนะครับเราไม่ต้องรีบนะครับผมเล่นแบบใจเย็นๆนะค่อยๆดูนะครับผมว่าเราจะตีตัวอะไรก่อนนะ โอเคครับมาห้องนี้นะครับก็วางติจงรีบนะครับนะครับโรเซเลียมานะ ฟิตมาครับ อ่าที่ฟิตผมกดอันติเนี่ยเพราะว่าผมจะเอาวับนะครับผม อันติไปครับนะครับเพิ่มบัฟพลังโจมตีครับจัดการเจ้าเวทก่อนนะครับผม
許さない。
อ่าเลยครับ ยิงธรรมดาไปนะครับ เรียบร้อยนะครับก็จัดการพยายามจัดการเจ้าเวทก่อนนะครับอบิสเน็ตเนี่ยไม่ได้ยากห้องนี้นะครับผม อ่ะมาห้องนี้ต่อนะครับก็เลือกเป็นเพิ่มอัตราคริแล้วก็ความแรงคริขึ้น สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับผม เจออะไรเอ่ยเจอพวกฟาตุยนะครับ ลองไม่เล่นครับคาชามากระโดดมันนะครับผม อ่าที่ชื่อว่านะครับผม
この件はわかるかい？
อติคาชาไปเลยนะครับผม
借りなく
อ่าตีตัวน้ำก่อนนะครับผม
風よ
อ่ามันจะอยู่เพื่อนนะ โอเคนะครับ
行こう。
สังเกตว่าผมเนี่ยเล่นพยายามเก็บอันติไว้นะครับไม่ว่ามอนจะเวลน้อยหรือว่าเวลสูงนะครับเพื่อที่จะทำให้การเล่นครั้งต่อไปในห้องถัดไปเนี่ย มันรวดเร็วขึ้นนะครับ ห้องนี้ที่จริงจะเป็นต้องเอาตัวรอดมาผมทำให้ผมเอาจุดนี้มาทำให้นะครับผมเอามาสตันมอนนะครับ ซี ซี นะครับทำให้แข็งแบบนี้นี่เองนะครับผม
眠るのよ。
อ่านะครับแล้วก็อันติฟิตมานะครับ ยมยะมานะครับยมยะเนี่ยน้องจะยิงไกลนะครับแต่ว่า เอ่อมันจะยิงไม่ค่อยโดนนะครับเวลาเล่น overload เนี่ยผมไม่น่ากดฟิตเลยนะครับเมื่อกี้กดผิดไปนิดหน่อยนะครับผม อ่าไม่เป็นไรครับก็ยิงไปทีละตัวนะครับผม อ่าโอเคนะครับ มาเราจะเรียนนะครับวางครับครับ ก็ฟื้นฟูผมจะเยอะนิดนึงนะครับ อ่าสองร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับผม อ่าตัวที่เหลือนะครับ วาง ulti ครับ ไม่ต้องเสียดาย ulti นะครับเพราะว่า ulti ของอ่าของปู่เนี่ยเขาสี่สิบหน่วยนะครับ เขาใช้ไวอยู่แล้วนะครับผม เรียบร้อยนะครับ อ่ะไปต่อกันห้องต่อไปนะครับ เมาส์นี้นะครับก็เป็นอ่าเพิ่มพลังโจมตีตัวละครขึ้น ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับเจออะไรเอ่ยห้องนี้เจอ เอ่อไอตัวนี้นะครับ
みんながそばにいて。
อันตีครับนะครับ
知らん。
อีกตัวหนึ่งด้านหลังผมนะครับผม
冒険だ冒険、燃えろ。風よ。
ไม่แค่นะครับผม มาห้องนี้นะครับก็ เจอพวกอาตินะครับ
パーフェクト。
สองตัวนี้นะครับ
黒き翼よ。
กดอันตินะครับ อันติครับนะครับอันตินะครับ จิ้มไปครับนะครับ อ่ะหรือเข้าไปใกล้ๆครับน้องก็ยิงยุงนะครับไม่ได้นะครับผม อ่าตัวนี้พวกนี้นะครับมันมีต้านไฟนิดนึงนะครับผมก็ต้อง อ่าใช้น้ำแข็งเข้ามาช่วยนะครับ ขึ้นมานะครับ ตอนนี้มามานะครับว่าติจงรีบครับมาเพื่อสตันนะครับผม มาไปเรียบร้อยนะครับผม อ่าห้องนี้ทางทางให้ดีนะครับก็เอาตัวรวบซูโคสเป็นตี้มาจะไวกว่านะครับผม อ่ะนะครับผม สำหรับชั้นที่เก้านะครับก็ เดี๋ยวขอสรุปกันนิดนึงนะครับชั้นที่เก้านะครับก็อย่างที่บอกไปตอนแรกนะครับว่าให้ตีพวกจอมเวทก่อนนะครับผมไอ้พวกนี้ไอ้พวกนี้นะครับชั้นของก็เหมือนกันนะครับถ้ามีตัวรวบซูโคสเนี่ยจะทำให้เล่นง่ายนะครับพวกนี้ก็เอาพยายามเอาเล่นเอาตัวชนะทางไปนะครับผมหรือว่า ทำลายกรอบมันก่อนที่มันจะเปิดก่อนเนี่ยจะเล่นได้ง่ายนะครับผมห้องนี้ก็ไม่มีอะไรนะครับแค่รวบแล้วก็ไอ้พวกนี้นะครับก็ใช้ไฟมัน ทำลายนะครับไอ้พวกนี้ก็น่าจะไม่มีปัญหานะครับสำหรับชั้นที่เก้านะครับผม อ่ะว่าแล้วเดี๋ยวไปต่อกันชั้นที่สิบนะครับสวัสดีครับ